ผู้ที่เป็นครูอาจารย์นั้นใช่ว่าจะมีแต่ความรู้ในทางวิชาการและในทางการสอนเท่านั้นก็หาไม่ จะต้องรู้จักอบรมเด็กทั้งในด้านศีลธรรม จรรยา และวัฒนธรรม รวมทั้งให้มีความสำนึกรับผิดชอบในหน้าที่ด้วย พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานเนื่องในวันการศึกษาสัมพันธ์ ณ วิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง จากพระราชดำรัสข้างต้น ถอนภาพของครูดี โดยจะต้องมีหน้าที่ให้ความรู้และอบรมบ่มเพาะคุณธรรม จริยธรรมแก่ผู้เรียนด้วย พวกเรานักศึกษาครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น กลุ่มที่หนึ่ง คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ มีความเห็นร่วมกันในการเชิดชูบุคคลตัวอย่างที่ส่งเสริมด้านการศึกษา และได้ให้ความสำคัญของคุณธรรม จริยธรรมแก่ศิษย์เสมอมา คืออาจารย์ดอกเตอร์พัชนี กุลฑานันท์ ประวัติด้านการศึกษา ประวัติด้านการทำงาน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งอาจารย์ประจำกลุ่มวิชาหลักสูตรและการสอน คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ และตำแหน่งทางการบริหาร คือคณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ อาจารย์ดอกเตอร์พัชนี กุลฑานันท์ ถือเป็นบุคคลตัวอย่างที่ส่งเสริมด้านการศึกษา เป็นครูผู้ที่มีคุณลักษณะของผู้บริหารมืออาชีพ ดังที่เห็นได้จากท่านเป็นผู้มีจิตวิญญาณของนักบริหารด้านการเป็นผู้นำทางการศึกษา และมีจิตวิญญาณของความเป็นครูอยู่เต็มเปี่ยม และสิ่งที่สำคัญนั้นท่านเป็นผู้ขับเคลื่อนส่งเสริมให้นักศึกษาวิชาชีพครูมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ได้ประสบความสำเร็จและสามารถเป็นครูที่ดีคืนให้กับสังคมเรื่อยมากว่า สาม ทศวรรษนับเนื่องตั้งแต่ได้บรรจุเป็นครูที่โรงเรียน โรงเรียนเก้งคร้อวิทยา อำเภอเก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ อาจารย์พัชนีจึงไม่เคยเว้นว่างจากการทำงาน ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เสียสละ และมีความตั้งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่เสมอมา เรามาเรียนรู้หลักการ แนวคิด และคุณธรรมที่อาจารย์พัชนีได้ยึดถือปฏิบัติ
ก็สำหรับแนวคิด ในการทำงานบริหาร ไม่ว่าจะในระดับ ตั้งแต่รองคณบดีจนเป็นคณบดีนะคะก็ยังยึดถือหลักการในการทำงาน เดียวกันก็คือประโยชน์ของส่วนรวม จะต้องมาก่อนส่วนตน ในการทำงานกับคนหลายๆหลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทั้ง เพื่อนคณาจารย์ รวมถึงนักศึกษา ตลอดจนพนักงานเจ้าหน้าที่ สิ่งที่จำเป็นจะต้องมีสำหรับผู้ผู้บริหารนะคะ ก็คือพรหมวิหารในการทำงานครองคนเนี่ย นะแล้วก็ครองงานนะเพื่อให้แล้วเพื่อให้งานมันประสบความสำเร็จแล้วคุณธรรมที่สำคัญยึดถือปฏิบัติในเรื่องของความเมตตา ก็จะเมตตาและหวังดีกับเขานะ อยากเห็นความสำเร็จ นะถ้า วิธีใดก็ตามที่ทำให้เขา ก้าวไปได้ไกลที่สุดนะบรรลุตามที่เขาต้องการ นะในเรื่องของวิชาชีพนะคะในเรื่องการงาน ในเรื่องการเป็นคนดีของสังคม นะก็จะเลือกวิธีนั้นมามาจัดการกับกับการเรียนรู้ นะแล้วก็ถ้ามีโอกาสที่จะให้ข้อคิด ที่จะทำให้เขาดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะในฐานะที่จะเป็นไปเป็นครูในอนาคต ก็จะไม่ไม่รีรอที่จะ บอกหรือให้ข้อเสนอแนะ นะก็จะต้อง ถือเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาการ มันสำคัญจริงแต่ว่าความเป็นคนดีของลูกศิษย์ จะทำให้อยู่ในวิชาชีพครูได้อย่างอย่างมีความสุขแล้วก็เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ
การยึดถือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน และใช้หลักพรหมวิหารสี่ในการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ด้านบริหาร ทำให้องค์กรคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ประสบความสำเร็จในหลายด้าน และที่สำคัญความเมตตาการอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียนนั้น ถือเป็นหลักการที่อาจารย์ดอกเตอร์พัชนี กุลฑานันท์ได้ยึดถือนำมาปฏิบัติโดยตลอดมา ส่งผลให้เกิดประโยชน์แก่ผู้เรียนลูกศิษย์ทั้งหลายที่สามารถก้าวไปเป็นกำลังสำคัญในวิชาชีพครูอย่างมีคุณภาพและมีคุณธรรม